เอาเลยครับสวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ แมตช์การแข่งขัน World Teqball Championship 2023 นะครับผม แมตช์เทคบอลชิงแชมป์โลกนะครับ ปี 2023 จัดขึ้นที่ไทยนะครับเป็นครั้งแรกนะครับแล้ววันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นนัดสำคัญมากๆของพี่น้องชาวไทยครับเพราะว่าเป็นการเจอกัน ระหว่างพี่อาร์ตครับอุเทนกู้เขียวครับมาในชุดสีเขียวฝั่งขวามือของเรานะคนนี้ครับยกขึ้นมาลูกนี้อุเทนกู้เขียวครับโอ้ คะแนนแรกมาแล้วครับ เจอกันกับอโปครับจากโรมาเนียครับคนนี้เป็นมือหนึ่งของโลกนะทุกคนนะครับ ranking อยู่มือหนึ่งของโลกนะครับ ต้องบอกเลยว่าแต่วันนี้เนี่ย เสียดายนิดนึงต้องแข่งแต่เช้าเลยครับ มันทำให้คนที่จะเข้ามาเชียร์เองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อย ตื่นกันสักเท่าไหร่ครับผม ใช่ครับ <laughs> นี่ เอาเลยครับมาดูครับเกมเสิร์ฟครับ First serve ครับ เกมเสิร์ฟ อ๋อโทษครับ บังเขา ผมร้อนอุตส่าห์เตรียมร่มมาบังกล้องเขาอีก มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับเปิดยังไงครับไม่ได้มองว่าเสียด้วยแล้วแก้ไขข้ามไปมาดูอาโปดิครับมือหนึ่งของโลกครับโอ้ เป็นไงเลยครับ โอ้ร้ายจัดครับต้องบอกเลยว่าก่อนลงสนามเราถือว่าเป็นรองชัดเจนเลยครับในเรื่องของ ทั้งสถิติรวมถึงจังหวะการเล่นด้วยโอ้และลูกนี้ครับ Second serve ครับ เปิดกับยกด้วยเข่าขึ้นมาลูกนี้สอดตัวแล้วเตะโอ้แล้วเตะหลุดครับพี่อาร์ต พยายามจะบอกว่าลูกนี้เป็น edge ball หรือเปล่าครับ โอ้ เตะหลุดหลังไปครับสกอร์ตอนนี้ครับ ตามขึ้นมาเป็น2เท่าแล้วครับ เอาเลยครับเปลี่ยนเสิร์ฟมาเป็นเกมเสิร์ฟของพี่อาร์ตท่าเรือกันบ้างครับ อุเทนกู้เขียวครับ มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้แล้วโอ้โหเสิร์ฟได้ดีครับเล่นไปไหนครับว้าวเลยครับมาดิครับ ขึ้นนำไปเป็น3-2ครับ ไทยแลนด์ครับอุเทนกู้เขียว เอาเลยครับมาดูครับเกมเสิร์ฟแรกของอุเทนกู้เขียวครับ เสิร์ฟมาลูกนี้แล้วโอ้โหเน็ตครับ เสิร์ฟเสียเกมเสิร์ฟที่1ไปแล้วครับมาดูเกมเสิร์ฟที่2ครับ เกมเสิร์ฟที่2ลูกนี้แล้วโอ้แล้วเสีย2เกมเสิร์ฟเลยครับเป็น double fault เลยครับ ถ้า double fault นี่คือเสียคะแนนเลยนะครับผมสกอร์3เท่าครับทุกคน3เท่าครับตอนนี้ครับ เอาเลยครับมาดูเกมเสิร์ฟแรกครับ สู้ๆพี่อาร์ต ใจเย็นพี่ชาย คือพอมันเป็นเดี่ยวอ่ะมันเหมือนตะกร้อเดี่ยวจริงๆทุกคนนะครับคือมันต้องคุมตัวเองให้อยู่นะครับ ถ้าตัวไปหัวร้อนก่อนเนี่ย มันต้องอย่างนั้นเอาเลยครับ สกอร์ตอนนี้ครับ3-4ครับ4 เท่าครับ
รู้สึกว่ากดดันนิดๆนะครับสำหรับ
สำหรับท่านผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับผมใครที่จะคอมเมนต์ว่าแอดมิน บรรยายลำเอียงมาทางไทยเนี่ยเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าผม ไม่เชียร์ไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆกับชาวไทยของเราเนี่ยครับ ผมมาตอนนี้ก็ถือว่ามาเชียร์พี่ผมโอ้ แล้วดูนี่ครับ ทักษะการเล่นและไหวพริบของเขาครับอโปครับ เปลี่ยนจังหวะขึ้นใช้ข้างเท้าหยอดครับลูกนี้ครับแล้วทำได้ดีด้วยครับ เอาเลยครับสกอร์ขึ้นไปเป็น
4-4นะครับเปลี่ยนเป็นฝั่ง
เปิดครับขึ้นมาลูกนี้แล้ว สกอร์ขึ้นไปเป็น5-4แล้วครับ
จะลากเล่นนะครับ
มาดูเกมเสิร์ฟ โอ้โห
ขยับออกไป6-4
คือลูกเมื่อสักครู่นี้ทุกคนเห็นไหมว่าพี่อาร์ตไม่รับลูกครับ คือถ้ามัน edge ball แล้วเราไปรับอ่ะถ้าเรารับเสียมันจะเสียทันทีเลยนะครับ โอ้ ดูเสิร์ฟดีครับ เอาเลยครับตอนนี้ครับเกมเสิร์ฟครับ โดนเสิร์ฟ ace ไป2ครั้งเนี่ยหนีห่างออกไปเป็น7-4เลยครับ มาดูเกมเสิร์ฟแรกในคะแนนนี้ครับเสิร์ฟหลุดเอาครับ กรรมการเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องมายืนจ้องโต๊ะกันเลยนะครับ เอาเลยครับมาดูครับ เราต้องล็อกให้ได้ก่อนครับแต้มสุดท้ายครับ เปิดครับขึ้นมาลูกนี้แล้วอุเทกู้เขียวครับ ตามขึ้นมาเป็น5-7ครับอุเทกู้เขียว อาร์ตท่าเรือครับในวัย38ปีแล้วมั้งพี่อาร์ตครับ น่าจะประมาณนั้นแหละ ถ้าใครได้ดูเล่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักตะกร้อที่เล่น double ได้ดีมากคนหนึ่งนะพี่อาร์ตนะครับผมพอผันตัวมาเล่นเทคบอลเนี่ยเจ้าตัวก็บอกอยู่ว่ามาช้าไปนิดนึงครับ สกอร์5-7ครับเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดด้วยขวาครับโปยกขึ้นมาแล้วแก้ไขด้วยหัวข้ามมาแบบนี้มีโอกาสจะจ่อแล้วก็เรียบร้อยเดียวยังพักอกได้อโปเกินไปลูกนี้ครับ
จากโรมาเนีย
โอ้ย โหดจัด
ไม่เข้า
วางท้ายโต๊ะขึ้นมาแบบ เฮ้ยขึ้นมาแบบนี้ โอ้ พี่อาร์ตลูกนี้ครับ มีโอกาสจะได้แต้มที่6ครับ โอ้จะทำไม่ได้ครับตอนนี้ครับ สกอร์ขึ้นไปเป็น8-5แล้วครับ
แล้วก็ประกบ
เอาเลยครับมาดูเกมเสิร์ฟหนีแล้วยังไงครับเปิดหนึ่งยก2ขึ้นมาแบบนี้แล้วโอ้เป็น edge ball ครับลูกนี้ครับ
ออกนะครับยังไม่หยุด
ยาพยายามจะบอกว่าเฮ้ยจานบอกไม่สนครับ edge ball ครับ
คือว่าเล่น
edge ball นี่คือจะกลับไปเล่นในลูกนั้นใหม่ทันทีนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟแรกของอุเทนกู้เขียวเอาครับ
ทุบก่อนนะครับ ใหม่ในครั้งที่สอง
เกมเสิร์ฟที่2ครับ second serve ครับ มาถือว่าง่ายเลยครับลูกนี้ครับ
ทุบมาลูกนี้ได้อีก
พี่อาร์ตยืน พี่อาร์ตเหมือนห่วงลูกหยอดแล้วตอนนี้ครับทุกคน
ไหวมาก
ใช่ครับ
คนถ่ายร้อนไหมครับ
โทรศัพท์ผมไหมครับพี่เรื่องของเรื่องเลยเนี่ยเดี๋ยว heat อีกเมื่อวานก็ heat
ลำเลียงมาทุบได้
โอ้โห
ยังสะใจเลยนะสำหรับทางด้านของอาปอต่อ ขึ้นนำเป็น10-5นะครับ
โอ้โห
เสียแต้มเลยนะครับ
โอ้เรียบร้อยเลยครับลูกเมื่อสักครู่ครับ ขึ้นไปรอที่ set point แล้ว
11-5 แต้มนะครับ
set point ทีมโรมาเนียครับ
โรมาเนียได้เสิร์ฟนะครับ ปิด net point ได้ไหมนะครับ
เอาเลยครับต้องการแต้มเดียวครับผมอโปครับ
เยอะนะฮะขนาดทางด้านของ 10-5นะครับ มานะครับ อาร์ตยกไหลครับ ได้นะฮะทางด้านของอัพไปครับ
ลูก เอาเลยครับมาดูครับ เกมเสิร์ฟแรกอันนี้ครับ second serve ครับ มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ
เหมือนแบบเขามั่นใจแล้วว่าเขา
ใช่ครับ
ยังไงเขาชนะแน่ๆหน้าตาไม่มีความกังวลอะไรเลยนะ
ถึงเป็นเบอร์หนึ่งของโลกครับ สมกับดีเบอร์หนึ่งของโลกมากครับโป สกอร์1-0ครับทุกคนครับการแข่งขันในเซตที่2ครับ อุ้ยโทษครับ เอาเลยครับ มาดูครับ เกมเสิร์ฟ หนีของอุเทนกู้เขียวครับโอ้แล้วเป็น ace ball ครับไม่ได้ ace ด้วยครับลูกนี้ครับ โอ้อุเทนกู้เขียวครับ ไม่ไหวแล้วครับร้อนครับข้างนอกครับโทรศัพท์ผมจะไปก่อนดีครับ เปิดครับโบ เฮ้ยเปิดหัว โอ้ หลายจัดครับฟอร์มโรมาเนียครับ อยู่นี่มันต้องป้องกันแล้วก็ครับ จัง Second serve ครับ วางไปลูกนี้ครับเปิดหนึ่งอุเทนกู้เขียว ดูดิครับ ตอนนี้เนี่ยคือเขาลากบอลละเอียดกว่าเราเยอะเลยครับ พี่อาร์ตตอนนี้นี่เหมือนเหยียบสายไฟครับลวนไปจากอย่างว่าครับเกมเสิร์ฟเขาดีด้วยครับ เอาเลยครับมาดูครับ4-1แล้วครับ ถ้าเป็นตะกร้อก็ เป็นตะกร้อที่พื้นดีและลากตะกร้อเข้ามากนะครับ ลวนไปหมดเลยครับ เอาเลยครับผมต้องขอเวลานอกเลยครับ ดูครับอโปครับโหดเกินครับ เอาเลยครับมาดูครับโอ้โห6-1ครับ สกอร์ตอนนี้ครับ เกมเสิร์ฟที่2ครับ เอาเลยครับได้2 point ทีมไทยแลนด์ครับ double fault ครับ double fault ครับเสิร์ฟเสีย2ครั้งครับ มาดูเกมเสิร์ฟแรกของพี่อาร์ตครับ โอ้โห มาดูเกมเสิร์ฟที่2ครับ สกอร์2ต่อเท่าไหร่เนี่ย9หรือ10ไม่รู้ มองไม่เห็นมันไกลครับ ไม่ไกลหรอกกรรมการบัง น่าจะเป็นงานยากแล้วเลยครับตอนนี้อุเทนกู้เขียวครับ ร่างกายฟิตไม่ฟิตดูง่ายนะครับทุกคนครับเหงื่อยังไม่ซึมเลยครับ โอ้โห ดูครับ โหดจัด เนี่ยครับบอล2เราแบบ ผู้บรรยายก็เงียบไปด้วยครับ ใครที่ดูมาถึงปลายเกมอย่าแซวผมนะครับว่าผมเงียบนะครับ ผิดหวังอยู่ครับตอนนี้ครับ เสียดายแทนพี่อาร์ตครับ โชว์เลยทีนี้ โอ้ โชว์เลยครับผมเอาเท้าซ้ายด้วยครับอโปครับโหดจัด ต้องเก่งกว่าถึงเอาอยู่ เก่งถึงจะสูสีหน่อย ต้องการแต้มเดียวครับโปครับ11-3ครับ พี่อาร์ตบอกผมว่า ถ้าเป็นตะกร้อก็พี่อาร์ตเดียวกับเก่งอ่ะ